ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีผมคนโดมตอนนี้คุณอยู่กับการ pb จี ที วี นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดกล่อง เอ่อ มีดนะครับผมมีดนินจานารูโตะนั่นเอง แล้วผม ก็เรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ ดูดิว่าจะเปิดได้อะไรมั่ง อ๋อได้อะไรก็ไม่รู้ โอ้โหครับ เปิดมาที่ก็ได้เลยฮะ นะครับโอ้โห อย่างคุ้มนะครับเจ้าอันนี้ครับ ต่อต่อครับต่อครับ ได้หาอะไรมาอีกแล้วแล้วเราจะเปิดทั้งหมดเลยนะผม นะครับอันสุดท้ายนะผม เอาแล้วนะครับเปิดแล้วนะผม อุ๊ยจะ อืม กูไม่ขึ้นเลย แล้วผมก็ได้ดังนี้นะผม นั้นผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม งั้นขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม